ถ้าใครมาขอบคุณเรานะครับ แล้วเราจะตอบกลับไปว่าด้วยความยินดี ภาษาอังกฤษพูดยังไง มาฟังกันครับ ด้วยความยินดีนะครับ แบบแรกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ you're welcome you're welcome นะครับ หรือถ้าจะพูดเต็มๆคือ you are welcome นะครับ you are welcome นะครับ แปลว่าด้วยความยินดีครับ ด้วยความยินดีเหมือนกันนะครับ พูดอีกแบบหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษก็คือ my pleasure my pleasure นะครับ my pleasure ก็คือด้วยความยินดีครับผม ชอบแบบไหนนะครับ ก็เอาไปฝึกพูดบ่อยๆนะครับ เก่งแน่นอนครับ จากหนังสือครูดิวนะครับ พูดมา หนึ่งพัน ประโยค หมวดชีวิตประจำวันครับ ถ้าชอบคลิปภาษาอังกฤษดีๆ แบบนี้นะครับ กดใจเมนแชร์กดติดตามนะครับ หรือกดสั่งซื้อหนังสือเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ